ยังคงต้องติดตามสถานการณ์สู้รบยูเครนรัสเซียที่ยืดเยื้อมาถึง 4 เดือนแล้วนั้น ท่ามกลางการสนับสนุนอาวุธจากชาติตะวันตกและนาโต้ที่เดินหน้าส่งอาวุธให้ยูเครนอย่างต่อเนื่อง พร้อมเชื่อว่าถ้ายูเครนได้อาวุธเยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งจะสามารถเอาชนะรัสเซียได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้คาดการณ์ว่าการสู้รบกับรัสเซียในสัปดาห์นี้น่าจะทวีความรุนแรงขึ้นอีกระดับเนื่องจากเป็นช่วงที่มีการประชุมใหญ่ของสหภาพยุโรปว่าจะอนุมัติสถานะผู้สมัครให้แก่ยูเครนหรือไม่ ทั้งนี้สภาของยูเครนรับรองกฎหมาย2ฉบับว่าด้วยการห้ามตีพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือทุกประเภท ซึ่งเป็นผลงานของพลเมืองรัสเซีย หากเจ้าของผลงานไม่เปลี่ยนมาถือสัญชาติยูเครน อย่างไรก็ตามกฎหมายจะมีผลเฉพาะกับชาวรัสเซียซึ่งเกิดหลังปี 2534 หรือเมื่อสิ้นสุดยุคสหภาพโซเวียตขณะที่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ทางตะวันออกและทางตอนใต้ของยูเครนเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานราว 4 เดือนแล้ว ซึ่งก็มีผู้คนทยอยอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงมาตลอด และเนื่องในวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาตรงกับวันผู้ลี้ภัยโลก จึงทำให้หลายคนตัดสินใจเลือกเอาวันนี้เป็นวันอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยส่วนสาเหตุหลักๆที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจอพยพจากที่พักอาศัยนั้น คือเรื่องของความปลอดภัย นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค และไม่มีก๊าซเชื้อเพลิงสำหรับใช้ปรุงอาหารล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนกล่าวว่าสัปดาห์แห่งประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการที่ยูเครนจะได้รับสถานะผู้สมัครสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU เริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นสัปดาห์ที่จะได้รับคำตอบเกี่ยวกับสถานะการเป็นผู้สมัครสมาชิก EU และในปลายสัปดาห์นี้ยูเครนจะได้รับคำตอบจากคณะมนตรีแห่งยุโรปเซเลนสกี้กล่าวต่อไปว่านับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมื่อกว่า 30 ปีก่อนตั้งแต่ปี 1991 เป็นต้นมาแทบไม่เคยเกิดการตัดสินใจใดที่สำคัญขนาดชี้ชะตาอนาคตของยูเครนและเขาเชื่อมั่นว่ามีเพียงการตัดสินใจในทางบวกเท่านั้นที่จะเป็นผลประโยชน์ต่อยุโรปทั้งมวลพร้อมกันนี้เซเลนสกี้เตือนด้วยว่าก่อนที่คณะมนตรียุโรปจะตัดสินใจมอบสถานะผู้สมัคร EU ให้แก่ยูเครนในช่วงปลายสัปดาห์นี้เขาคาดว่ารัสเซียจะเร่งมือปฏิบัติการในยูเครนหนักขึ้นในสัปดาห์นี้แต่ยูเครนกำลังเตรียมรับมือและพร้อมแล้วทั้งนี้คณะมนตรียุโรปมีกำหนดประชุมสุดยอดผู้นำ EU ในช่วงปลายสัปดาห์ในวันที่ 23-24 มิถุนายนโดยมีวาระสำคัญคือการพิจารณามอบสถานะผู้สมัคร EU ให้แก่ยูเครนเซเลนสกี้กล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดในยูเครนด้วยว่า รัสเซียได้เริ่มโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านเชื้อเพลิงของยูเครนครั้งใหม่ หวังทำให้สถานการณ์ขาดแคลนเชื้อเพลิงในยูเครนเลวร้ายลงไปอีก นอกจากนี้รัสเซียกำลังเพิ่มกำลังทหารในภูมิภาคซาปอริเซีย และในทิศทางที่มุ่งไปยังเมืองคาร์คีฟ ส่วนในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนนั้น เซเลนสกี้ระบุว่ายังคงเกิดการต่อสู้อย่างหนัก โดยกองทัพรัสเซียกำลังทุ่มเทใช้ปืนใหญ่และกำลังทหารมากที่สุดที่ดอนบาส